เสร็จหรือยังอะแก
ใกล้เสร็จแล้วแก ขอย้ำอีกนิดนึงเพื่อความปัง เสร็จแล้วแก
ฉันขอไปส่องกระจกหน่อยนะ
เออเดี๋ยวแก ไม่ต้องส่องหรอก งานจะเริ่มแล้ว เดี๋ยวไม่ทันนะรีบไปเหอะ แกเนี่ยไว้ใจฉันเถอะนา
อืม ก็ได้
เจ้าบ่าวคะ เปิดผ้าคลุมของเจ้าสาวหน่อยค่ะ อยากเห็นความสวยของเจ้าสาวไม่ไหวแล้วค่ะ เปิดเลย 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 เปิดเลย
เอ่อ มีอะไรเหรอคะเบ
อ๋อ เปล่าครับไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยว แกจะไปไหน
ก็ไปบอกบิวไง แกจะปล่อยให้เพื่อนของเราเนี่ย หน้าดำเป็นขวานฟ้าหน้าดำเลยหรือไงฮะ
ไม่ได้ แกห้ามเข้าไปยุ่งเด็ดขาด
ทำไมกี้
แกอยากทำลายงานแต่งเพื่อนอย่างนั้นเหรอ อยู่นี่แหละ เจ้าบ่าวคะ จูบเจ้าสาวหน่อยสิคะ จูบเลย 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 จูบเลย
ผมขอตัวไปเข้าน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวผมมา
ฟังหน่อย
บิว ฉันขอเซลฟี่กับแกหน่อย
เอาสิ ทำไมหน้าฉันเป็นแบบนี้อ่ะ แล้วทำไมทุกคนถึงไม่บอกฉัน
บิว
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะอุ้ยทำไมกี้ทำกับฉันแบบนี้อ่ะ
เออ แกสองคนอะ ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
ไม่นะ ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยอะ
แปลกอะ กี้มันทำแบบนี้ทำไมอะ
ฉันอุตส่าห์ยอมแต่งงานเพื่อให้พ่อแม่สบายใจ ทั้งที่ตัวฉันเองไม่ได้เต็มใจอะกี้มันก็รู้ดี แต่มันก็เลือกที่จะทำลายฉัน ทำให้ฉันรู้สึกแย่ไปกว่าเดิมอีกอะ
อ้าว นี่ แกไม่เต็มใจแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นเหรอ
เปล่าอะฉันมีคนที่ฉันชอบอยู่แล้ว
แล้วแกชอบใครอ่ะ
หิวว่ะ บ้านแกมีอะไรกินบ้างวะบิว
แกเดินเข้าไปหาแม่บ้านในครัวได้เลยนะ ถ้าแกอยากกินอะไรอ่ะให้แม่บ้านทำให้เลย
โอ้โห ไฮโซสาวท่านหนึ่ง พวกแกจะเอาอะไรกันเปล่า
อืม อะไรก็ได้จ้ะ
อ่า เหมือนกัน
โอเค
บ้าเอ้ย
อะไรเหรอบิว
ใส่ข้อมูลผิดหน้า ไม่รู้ใส่ไปกี่หน้าแล้วเนี่ย
มาแล้วจ้า เอาของว่างไปกินกันก่อนนะพวกแก แม่บ้านกำลังทำมื้อเที่ยงให้เราอยู่
อืม
เออ ตกลงว่าไงอ่ะ สรุปแกชอบใครเหรอ
ช่างมันเถอะ มันผ่านมานานแล้วอะ
ฉันว่า แกไปล้างหน้าล้างตาเถอะนะ งานจบอะแล้วค่อยเคลียร์กับกี้ ว่ามันเป็นอะไร
นี่กี้ ทำแบบนี้ทำไม อยากให้บิวเขารู้เรื่องเราสองคนหรือไง
ใช่ ฉันจะให้มันรู้ไปเลย ว่ามันเนี่ยแย่งคุณมาจากฉัน แกเป็นอะไรวะบิว หน้าบูดเป็นตูดแบบเนี้ย
ก็แม่บังคับให้ฉันแต่งงานกับลูกชายเพื่อนแม่อะ เพื่อทำธุรกิจร่วมกันอะฉันก็ไม่เข้าใจ
เอ้า แล้วมันไม่ดีเหรอ แม่หาให้ทั้งทีเนี่ย ก็ต้องรวยอยู่แล้วปะ
มันจะไปดีได้ยังไงอะก็ฉันไม่ได้รักไม่ได้ชอบอะ แล้วอีกอย่างฉันก็มีคนที่ฉันชอบอยู่แล้วด้วย
ใครวะ
แกไม่ต้องรู้หรอกนะเอาเป็นว่ามีก็แล้วกัน
เออเออ ฉันไม่รู้ก็ได้ แต่ว่าแกเนี่ยต้องเอารูปว่าที่เจ้าบ่าวของแกเนี่ยมาให้ฉันดูว่าหล่อแซ่บแค่ไหน
แป๊บนะ
คนนี้แน่เหรอแก
อืม คนนี้แหละ แก เป็นอะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าเออฉันกลับก่อนนะแก ฉันลืมไปอะว่ามีธุระ
เอ้ย ที่รัก คุณทำอะไรอ่ะ
ยังมีหน้ามาเรียกที่รักอีกเหรอ คุณหลอกฉัน คุณกำลังจะแต่งงานใช่ไหม
กี้นี่คุณรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ว่าที่เจ้าสาวของคุณอะเป็นเพื่อนสนิทของฉันยังไงล่ะ
กี้ คุณฟังนะ ตอนเนี้ย ที่บ้านผมกำลังลำบากอ่ะ ผมเลยต้อง แต่งงานกับบ้านนั้นน่ะ ถ้าผมแต่งงานกับบ้านนั้นนะ ฐานะทั้งบ้านผมเนี่ยจะมั่นคงยิ่งขึ้น แล้วถ้าทุกอย่างจบ ผมจะหย่ากับบ้านนั้นแล้วก็มาแต่งงานกับคุณเนี่ยคุณโอเคไหม
แน่ใจนะ
แน่ใจสิกี้นี่ผมจะโกหกคุณทำไมอ่ะผมรักคุณจะตาย ไปคุยในบ้านดีกว่านะเดี๋ยวมีคนมาได้ยินอ่ะ
จะให้ฉันทนดูนางบีมันมีความสุขอย่างนั้นเหรอ ฉันยอมไม่ได้หรอก มันต้องจำเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งอะ มันต้องอับอายแค่ไหนในงานแต่งงานของมันอะ
กี้ คุณใจเย็นหน่อยสิ พอผมได้เงินจากที่บ้านของบิลแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จบเราจะได้แต่งงานกันไง
แบบนี้นี่เอง
บิล ผมอธิบายได้นะบิล
ฉันฟังมามากพอแล้วค่ะ ทำไมแกไม่บอกฉันตรงๆวะกี้
บอกตรงๆเหรอ แล้วแกจะทำอะไร ยกเลิกงานแต่งงานงั้นเหรอ
ก็ถ้าแกบอกฉัน ฉันก็จะทำให้แก แกก็รู้นี่ว่าฉันรักแก
โกหก คนอย่างแกเหรอ จะกล้าขัดคำสั่งพ่อแม่ ที่แกพูดแบบเนี้ยเพราะว่าแกแต่งงานกับเบนแล้วไง แกจะพูดอะไรให้มันสวยหรูก็ได้ปะ
แกไม่เชื่อฉันใช่ไหม ฉันขอยกเลิกงานแต่งค่ะคุณเบ
ไม่ได้นะบิวผมไม่ยอมหรอกผมฟ้องคุณได้เลยนะ
ก็ลองดูสิคะว่าใครจะชนะระหว่างคนที่มีความสัมพันธ์กับเพื่อนฉัน กับฉันที่ขอยกเลิกงานแต่งเพราะจับได้ ศาลจะตัดสินให้ใครชนะ
ถ้างั้นคุณก็เอาสินสอดผมคืนมา
สินสอดอะไรคะคุณเป็นคนทำผิดต่อฉันถ้าอยากได้คืนเนี่ยก็ฟ้องเอาแล้วกันนะคะแต่ฉันแนะนำว่าให้คุณอยู่เฉยๆดีกว่า เพราะว่าฟ้องไปเนี่ยก็แพ้เปล่าๆค่ะเสียค่าทนาย
ไม่ได้นะบิวสินสอดพวกนั้นผมไปเช่ามา
แกก็ไปจัดการเองสิฉันไม่ได้ขอร้องให้แกเช่ามานี่อ๋อ แล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจมาจับแกไป ไปสิ
เบ แล้วฉันล่ะ
แกไม่ต้องมาจับฉันเลย ทุกอย่างที่มันพังเนี่ยมันก็เป็นเพราะแกทั้งนั้นแหละ จำเอาไว้ด้วยนะว่าฉันไม่แต่งงานกับผู้หญิงต่ำๆแบบแกหรอก
เฮ้ยกี้ แกร้องไห้ทำไมอะ
แม่ฉันแย่แล้วแก แม่ฉันตกบันไดอะ เลือดข้างในสมองอะต้องผ่าตัดด่วนอะ ครอบครัวฉันก็ไม่มีเงินเลยสักบาทอะแก
เท่าไหร่แก
ฉันก็ไม่รู้อะ แต่ที่รู้ๆว่าตอนนี้ใช้ประมาณสี่หมื่นอะแก
งั้นแกเอาของฉันไปก่อนนะ
ไม่เอาอะ แกให้ฉันยืมบ่อยแล้วอะครั้งก่อนฉันก็ยังไม่ได้คืนแกเลยอะ
ช่างมันเถอะแกไว้แกมีเนี่ยแกค่อยทยอยคืนฉันก็ได้แกเอาไปเถอะ เออแล้วถ้าขาดเหลืออะไรอ่ะแกบอกฉันเลยนะไม่ต้องเกรงใจ แกเป็นเพื่อนรักฉันนะกี้
บิว
บิว ฉันขอโทษนะ ไม่เป็นไรฉันเข้าใจ
แล้วทีนี้เอาไงต่ออะ
นั่นน่ะสิ ไอ้เจ้าบ่าวชั่วมันก็ไปแล้วอะแกจะเอาไงต่อบิว
บิว แต่งงานกับฉันไหม ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าคนที่แกชอบอะเป็นใคร แต่ฉันน่ะชอบแก ชอบมานานแล้วด้วย ชอบมาจนรู้สึกว่าที่ฉันโสดถึงปัจจุบันนี้เนี่ย เป็นเพราะว่า ฉันน่ะ รักแกไปแล้วล่ะ
นี่ แกชอบฉันเหรอ
เดี๋ยวนะ นี่แกอย่าบอกนะว่าผู้ชายที่แกแอบชอบอะคืออุ้ย นี่ อย่ามัวแต่ขำกัน ต้องแต่งหน้าให้บิวใหม่ ไม่รู้จะทันหรือเปล่าเนี่ย
อ่าเออ ฉันว่าฉันมีวิธีที่เร็วกว่านี้
เอาละค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวจูบกันหน่อยแล้ว จูบเลย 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 จูบเลย
น้ำว้า
ท่านประธานคะ
เฮ้ย ท่านประธานนะคะท่านประธานเข้ามาแบบนั้นทำไมล่ะคะฉันก็นึกว่าท่านประธานโกรธฉันที่ฉันทำงานพลาดอ่ะฉันก็เลยนึกว่าท่านประธานจะวิ่งเข้ามาตีฉันซะอีกอ่ะ
นี่คุณน้ำว้าผมไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกนะ
ฉัน ขอโทษนะคะ
ออกไปได้แล้ว
ค่ะ
เอกสารค่ะ
ครับ โอ้ย คืนนี้ผมไปกินข้าวกับลูกค้าคนสำคัญ ใครอาสาจะไปกับผมบ้าง ไม่มีเลยเหรอ ถ้างั้น น้ำว้า คุณไปกับผมนะ เรียบ ชุดเนี้ย ผมซื้อสำหรับให้คนที่ไปงานเลี้ยงกับผมเท่านั้น เอาไปใส่ด้วยน้ำว้า เจอกันคืนนี้น้ำว้า
ค่ะ
แกฉันว่ามันต้องมีอะไรในกอไผ่นี้แน่เลยอะ
จริงแกคู่นี้มันยังไงยังไงยังไง
ท่านประธานคะ ฉันชงกาแฟไม่อร่อยเหรอคะ
อะไรนะ
อ๋อ ฉันขอโทษจริงนะคะท่านประธาน เดี๋ยวฉันไปชงมาให้ใหม่ดีกว่าค่ะ เชิญท่านประธานทางนี้ค่ะ
โอ๊ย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 
ทำอะไรอะฮะ
ผมทำอะไร
ก็ทั้งชุดราตรีทั้งถือแก้วกาแฟมาให้ อยากให้คนอื่นรู้นะหรือยังว่าเราคบกันอะไหนบอกว่าอยากจะเก็บเป็นความลับก่อนไง
แหม ก็มันอดไม่ได้นี่ เห็นแฟนตัวเองทีไรเนี่ย ก็อยากจะเข้าไป take care ทุกทีอะ
ไม่ได้ เลิกทำซะ คือถ้าคนอื่นเขารู้เนี่ยว่าเราสองคนคบกันอะเขาจะหาว่าฉันนำมาทำงานได้ที่นี่ก็เพราะคุณ
ก็ช่างคนอื่นเขาสิ
ช่างไม่ได้ ไม่งั้นฉันจะลาออกไปทำงานที่อื่น
อืม ก็ได้
แล้วไม่ต้องเดินตามออกไปอีกนะ โอเค นี่ บอกแล้วไงว่าอย่าทำแบบนี้ ส่งดอกไม้มาให้ทำไม
เปล่าผมไม่ได้ส่งนะ
เอ้า แล้วใครส่ง
เอ่อ ดอกไม้สวยไหมครับคุณน้ำว้า
เบ คุณมาที่นี่ทำไม
ผมก็ มาง้อคุณไงครับ ผมรู้นะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเคยทำผิดกับคุณไว้อะแต่ตอนนี้เนี่ยผมสำนึกแล้ว เอาเป็นว่าเรากลับมาคืนดีกันเถอะนะครับ
ฉันว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่เลยแก
รถไฟชนกันวะไม่วะ
นางน้ำว้าที่แท้เนี่ยแกก็แอบคบกับท่านประธานนี่เอง แกคิดเหรอว่าจะแย่งท่านประธานได้ง่ายๆไม่มีทาง ตายจริง น้ำว้ามีแฟนแล้วเหรอเนี่ยไม่เห็นบอกกันบ้างเลยนะ
ที่นี่สถานที่ทำงาน ไม่ใช่ให้คุณและแฟนคุณมาพอดรักกัน เพราะฉะนั้นนะ ทำตัวให้มันเหมาะสมด้วย
เบ คุณกลับไปก่อนเถอะเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ก็ได้ครับ
ฟังฉันก่อนนะฉันอธิบายได้
เราจบกันแค่นี้แหละ ผมไม่อยากได้ยินอะไรจากคุณอีกแล้ว
ไม่ไม่นะอาร์ตอาร์ตฉันรักคุณอาร์ต
ปล่อย ปล่อย
สมน้ำหน้าอยากแย่งท่านประธานของฉันดีนัก
คุณน้ำว้าครับ คือผมมารับคุณกลับบ้านอ่ะ ไปกินข้าวกันนะ
แหม น่ารักจังเลยนะคู่เนี้ยเช้าถึงเย็นถึงอิจฉาเลยนะเนี่ย
เลิกงานไม่ถึงนาทีเนี่ย ก็มีผู้ชายมารับถึงที่เลยนะน้ำว้า
น้ำว้าเขาคงคิดถึงแฟนเขาอะค่ะท่านประธานคนข้างรักก็แบบนี้แหละค่ะ
ฉันคงไม่ต้องคิดถึงแฟนฉันหรอกมั้งคะ ฉันไม่จำเป็นต้องคิดถึงท่านประธานหรอกเพราะว่าท่านประธานเนี่ยเป็นแฟนฉัน อึ้งทำไมล่ะกี้ เธอก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ ว่าท่านประธานเป็นแฟนใคร คุณ
เข้ามาทำไม ผมไม่ได้เรียก
คุณ คุณกำลังเข้าใจฉันผิดนะคะ คือฉันกับเบย์อะเราเคยคบกันก็จริง แต่ว่าเราสองคนอะเลิกกันไปนานแล้ว เพราะว่าเบย์ติดการพนัน แล้วแล้วฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าเบย์เขาจะกลับมาหาฉันทำไมอะ ขำอะไรอะ
ก็ขำที่ แฟนน่ารักของผมเนี่ยจนมุมแบบนี้ไงครับ น่ารักเดียว
เดี๋ยวนะ นี่มันเรื่องอะไรกันอะสรุปคุณโกรธหรือไม่โกรธฉันงงไปหมดละ
นี่คุณครับ ผมไม่ได้โกรธหรอกนะ เพราะว่าผมรู้ความจริงมาตั้งนานแล้ว ว่าแฟนเก่าคุณเนี่ยกลับมาทำไม
นี่ นายเป็นแฟนเก่าน้ำว้าสินะ
ทำไมอ่ะ ใช่ เป็นแฟนเก่า แล้วเธอเป็นใครอ่ะ
ฉันเป็นใครอ่ะมันไม่สำคัญหรอก แต่ฉันมีเรื่องจะมาบอกนาย นางน้ำว้าเนี่ยมันกำลังคบกับประธานบริษัทฉัน
แล้วไงอ่ะ
แล้วไงเหรอ นายไม่เสียดายเหรอ นายไม่อยากแย่งน้ำว้าคืนมาเหรอ
ไม่อ่ะ
อ่ะ ฉันจ้างนาย ทำยังไงก็ได้ให้น้ำว้าเนี่ยมันกลับมาหานาย แล้วให้มันเลิกกับท่านประธานซะ
โห โคตรเยอะเลยอ่ะ
ถ้านายทำสำเร็จอ่ะ ฉันจะให้นายอีก ว่าไง จะทำไหม
ทำทำทำ
ฝีมือกี้จริงๆด้วยอะ
เออเดี๋ยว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 คุณ คุณใจเย็นก่อนนะ ตามเกมไปก่อน เดี๋ยวคุณต้องแกล้งร้องไห้ด้วยนะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงอ่ะ กี้เขาจะมาส่งเอกสารให้ผม ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย ผมก็ไม่มีวันเลิกกับน้ำว้า และต่อให้ไม่มีน้ำว้า ผมก็ไม่เลือกคุณอยู่ดี
ท่านประธาน
ครั้งนี้ผมให้อภัยนะ แต่ถ้ามีครั้งต่อไปอ่ะ ถ้าคุณยังพยายามเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ของผมแล้วก็ ผมไล่คุณออกแน่
ไปกันเถอะค่ะที่รัก ฉันหิวจะแย่อยู่แล้วอะ อ๋อ ส่วนนาย อย่ามายุ่งกับฉันอีก
ไปนะครับ
นี่แกเอาเงินฉันคืนมา
เรื่องอะไรจะคืนนะ
ก็แกทำพลาดอ่ะเอาเงินฉันคืนมาเลยนะ
นี่ เธอต่างหากที่โง่ให้เขาจับได้เองอ่ะส่วนเงินน่ะไม่คืนเว้ยเอาไปใช้หมดแล้วไม่ไปนะ
ไอ้ชั่ว มองอะไรกันสารแหน่นะ